คุณชัชชาติท่านชูนโยบายบริหารกทมไว้อย่างสวยหรูเลย สองร้อยสิบสี่ นโยบาย เน้นความโปร่งใสเพิ่มการมีส่วนร่วม ไม่แน่ใจว่าทำสำเร็จไปกี่ข้อ ผลงานมันฟ้องออกมาว่า ชัชชาติบริหารงานแย่ปัญหาเก่ายังแก้ไม่ได้ ยังมีการพบความไม่ชอบมาพากลในการจัดซื้อจัดจ้างของกรุงเทพมหานคร ที่ส่อไปในทางทุจริตคอร์รัปชันคือการติดสติ๊กเกอร์กรุงเทพบริเวณเหนือสกายวอล์กราคากลาง สาม ล้านบาท มีบริษัทหนึ่งชนะเสนอต่ำกว่าราคากลาง ห้าหมื่น บาท เรื่องที่สองค้นพบความผิดปกติของการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายภายในศูนย์กีฬาวารีภิรมย์และศูนย์กีฬาวชิระเบญจทัศน์รวมกันสองที่เกือบสิบล้านบาท เทียบราคาทางตลาดแล้วแตกต่างมากผู้ว่าชัชชาติก็เลยแถลงข่าวเมื่อวันที่หกมิถุนายนยอมรับว่าซื้อราคาสูงกว่าปกติแต่ก็เป็นไปตามกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้าง